ตอนเช้านะคะไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ งานยุ่งมากๆ ก็เลยมากินข้าวเที่ยงแทนนะคะ เป็น brunch วันอาทิตย์ Lobster and Beyond นะคะ ของเซ็นทาราแกรนด์สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นเหมือนแบบว่าบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ มีทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น มีอินเดียด้วยนะคะ แล้วก็พวกอาหารยุโรปนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เห็นว่าที่นี่นะคะ มีเมนูเด็ดหลายเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะลองก็เลยต้องมา โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
อาหารเมนูสุดพิเศษในวันนี้นะคะ เป็น Sunday Brunch Lobster and Beyond ค่ะ ที่อีจะแนะนำให้มาทานกันนะคะ ทำไมนะจะต้องเป็น Lobster and Beyond ก็เพราะว่านะคะที่นี่เขาใช้ lobster จากฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งมีให้เลือกมากถึง 3 แบบ 3 รสชาติด้วยกันนะคะ ทั้ง Thermidor นะคะ ซึ่งเป็นแบบอบชีส และ grilled with garlic และ butter นะคะ หรือเนย และแบบ poached นะคะ ซึ่งเป็นสไตล์นึ่งนะคะ ส่วน Beyond ทำไมถึงต้องเป็น Beyond คะ ก็เพราะว่าเขารวมห้องอาหารชั้นนำทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น อิตาเลียนนะคะ อินเดีย ฝรั่งเศส มาไว้ในที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
เนี่ยอันนี้ต่อไปจานต่อไปนะคะ
เนื้อมันไม่นุ่มแบบไก่ เนื้อมันหยาบ
เป็นเหมือนสปาเกตตี้
แล้วรายการอีก
พี่ยุ้ยกินไหม
แล้วรายการอีกนี่มีหลายคลิปยังหรือว่า
อันนี้เลย
ฮะเพิ่งเริ่มคลิปนี้คลิปแรกเลยเหรอ
ใช่ไหมคะผู้ชมใช่คลิปแรกเลยค่ะ เจ๊ต้องลองเจ๊ต้องลอง เจ๊ต้องลองให้หมดอย่างน้อยก็ชิ้นหนึ่ง
มองตั้งนานนึกว่าไก่
เพิ่มความหลากหลายของรสชาตินะคะ
ใช่เองทำไมไม่รู้
อาหารถ้าเป็น item อื่นมีอีกหลายรายการนะคะอยากให้ลองดูเป็น
ได้ครับเดี๋ยวเดินไปดูครับผม
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ
เขาเอาเป็น
มาถึงนี่เลยค่ะ เป็น signature ของbrunch Sunday ที่นี่ ก็คือ lobster นั่นเอง
ล็อบสเตอร์พี่สั่งเพิ่มให้จ้ะ
อบชีส
ไม่ได้มันคนละจาน
ใครก็ไปหยิบได้ไป
นี่ค่ะ โอ้
ไม่ติดใช่ปะเนี่ย
โอ้โห
เด็ด
นี่ค่ะ มีทั้งมันกุ้งนะคะ
อืม
แล้วก็มีชีสนะคะ เดี๋ยวอีกขอเพิ่มรสชาติด้วยการบีบมะนาวลงไปนิดนึง
อ๋อมันเป็น ล็อบสเตอร์กระเทียมนะอันเนี้ย
ของอีกเป็นครีมชีสค่ะ อบชีส อบ
คิดว่าพูดกับเราเหรอเขาพูดกับกล้องไม่ใช่เหรอ หนูก็เริ่มงงแล้วเขาพูดกับหนูหรือเปล่า
ก็พูดกับพี่ด้วย แล้วก็พูดกับ
อืมอืมอืม
กล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เย่
กินน้ำจิ้มใช่ไหม
มีทั้งมันกุ้งนะคะ มีทั้งมันกุ้ง แล้วก็มีชีส แล้วก็มีเนยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้บีบน้ำมะนาวไปนิดนึง ชีสเยอะ พี่ต้องบีบน้ำมะนาวไปนิดนึง
ก็กินแบบเปล่า
แก้เลี่ยน เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูดีกว่า นี่ค่ะ มันไม่รู้มันเห็นควันไหม แต่หนูเห็นควัน ไม่รู้ควันจะไปถึงกล้องหรือเปล่า
เค็ม
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะ
เนื้อนุ่มเลย
ๆหรอ
นี่ค่ะ ผัดไทยร้อน
หรือเอาช้อนทุบก็ได้หรือว่าบีบมาพี่บีบให้มา
ๆคือที่นี่เขา รู้สึกว่ามาตรฐานดีนะ ก็คือแบบทุกจานอ่ะ เขาอยากจะให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงความแบบ รสชาติที่แบบ
สดใหม่
สดใหม่นะ คือแบบพยายามทำให้มันร้อนตลอดเวลา ดูเหมือนพี่ไม่ค่อยกินแล้วไม่ค่อยปรุงเนาะ
ใช่
<laughs> กินแล้วไม่ค่อยปรุง นี่ค่ะ ผัดไทยทะเล
เจ็บหน่อยนะ
ร้อนมาก
แข็งแข็งกล้ามเมื่อกี้ไม่แข็ง
ถ้าพ่นควันได้พ่นไปเลย อันนี้น่าจะเป็นหอยเชลล์นิวซีแลนด์
กินไปแล้ว สดกินไปแล้วสด
เจ๊ เอาไหม
กินไปแล้วสดกินเลย
งั้นหนูขอนะ
จ้า
lobster ปลาหมึก แล้วก็หอย คือมาที่นี่มันครบจริงๆนะ
คุณจะเดินไปตักอะไร
คือเรามากันหลาย
ผมจำนะ
อย่างเดียว
คนนะคะ
อืม
แต่ละคนอาจจะชอบอะไรไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนก็คือแบบกินแชร์ร่วมกันได้หมดเลย
กุ้งนี้ต้องไปเลือกเองเราจะกินส่วนไหนมันเยอะ
ดูนี่มีควันด้วยนะ เห็นไหมเอ่ย
นี่คืออะไรต้มยำกุ้ง กุ้งแม่น้ำเต็มเลยนะ
อันนี้หอย นี่ค่ะ เป็ดปักกิ่งนะคะ
วิ่งไปเดินไปดู มาหิวไปมา
หนังเป็ดหนังเป็ดหนังเป็ดปักกิ่งนะคะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะแล้วก็แพะแป้งแป้งแป้งเป็ดปักกิ่ง
เออเออแป๊บนึงแป๊บนึงไปก่อนนะมานะ
นะคะ แล้วก็จิ้มซอสเนี่ยซอสอร่อยมาก เงียบ ก็ออกหวานเนาะ อันนี้อีกกินบ่อย ก็ว่าที่นี่รสชาติดี เดี๋ยวคลิปหน้าอีกจะพาไปกินเป็ดปักกิ่งที่อีกชอบมากๆ แต่ที่เนี่ย เห็นว่าอาหาร western อร่อย อีรู้สึกว่าอาหาร western อร่อยกว่า อาหารไทย
กินเผื่อไปด้วยดิ
ของหวาน เชฟมา แซ่บมากเลยค่ะเชฟ โอเคค่ะ อิ่มมากๆเลย หนูขอแนะนำหน่อยนะคะ อันนี้พี่สาวอีเอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อิ่มนี้ในราคาเท่าไหร่คะเจ๊
1,488 บาทเท่านั้นเอง
มีจนถึง
31 ธันวาคม 2563 ค่ะ
และมีเฉพาะวัน
วันอาทิตย์เท่านั้นนะ
ที่ไหนคะ
ที่โรงแรมเซ็นทรัลเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน